การเข้า ขมิ้นไก่นะฮะ มีคำถามมานะครับว่าควรที่จะลงขมิ้นเนี่ยตอนไหนนะครับผม ตอนไหนคือ ระหว่างเลี้ยงเนี่ยจะลงขมิ้นตอนไหนนะครับ การลงขมิ้นไก่เนี่ย บางซุ้มบางที่เขาก็ไม่ทำกันนะฮะ บางที่เขาก็ลงนะฮะบางที่เขาก็ไม่ลง ที่ซุ้มผมเหมือนกันนะฮะก็ ส่วนมากแล้วนะฮะถ้าไก่ตัวไหนที่มันแบบ กระดูกโครงสร้างมันได้มันดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ลงนะฮะไม่ได้ลง คือแบบผิวเผลเนี่ยมันได้อยู่ก็ไม่ได้ลงแบบไม่ได้ลงขมิ้น นะฮะก็อาจจะลงแบบ เฉพาะเปลือกนอกหมายความว่าลงเฉพาะขาหน้าอก ลงเฉพาะส่วนที่มันไม่มีขนหรือว่ามีขนแค่นิดๆหน่อยๆนะฮะก็ลงแค่นั้นนะฮะ แล้วส่วนอื่นก็ ไม่ได้ลงนะฮะ แล้วต้องไปลงช่วงไหนของการเลี้ยงนะครับ นะฮะบางคนลงผิดที่ผิดแบบผิดทาง ก็ทำให้ไก่ตัวนั้น บางทีดีดไก่เลยก็มีนะไม่สู้ไก่เลยก็มีหรือ ขนกรอบเร็วกว่าที่จะได้ชนได้ตีนะฮะ การลงขมิ้นไก่เนี่ยมัน บางคนคิดว่าทำแล้วมันจะทำให้ผิวดีไล่ไรนะฮะ หรือ ทำให้รู้สึกว่า เป็นไก่ที่แข็งแกร่งนะฮะ การลงขมิ้นเนี่ยมันก็จะทำแบบบางคนลงตั้งแต่จับมาเลี้ยงใหม่ๆแล้วลงเลยไล่ไรเลยนะฮะไล่ไรไก่เลยครับลงขมิ้นเลย อันนี้เป็นวิธีที่ถามว่าผิดไหมมันก็อยู่ที่ท่านกำหนดแหละครับแต่สำหรับผมยังไม่ได้ลงตอนนั้นถ้าผมจะไล่ไรไก่เนี่ยผมจะ เอาพวกแฟซ่าพวกยาสระผมพวกอะไรเนี่ยเช็ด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 ไล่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 ตั้งแต่แรกๆนะครับผมแล้วก็ปั้มถ่ายยาก็คล้ายๆกันตีก่อนค่อยเอามาถ่ายยาในช่วงใหม่ๆนะครับอาทิตย์2อาทิตย์แรกกาดแดดก็กาดแดดอ่อนๆก่อนนะฮะ แต่ถามว่าลงขมิ้นลงช่วงไหน ถ้าไก่ผมจะลงขมิ้นถ้าผมจะลงขมิ้นไก่ตัวนั้นนะลงทั้งตัวเลยเนี่ยน้อย ในไก่ผมประมาณ50ตัวผมจะลงอยู่2ตัว เอาแล้วทำไมต้องลง เพราะไก่ตัวนั้นเป็นไก่ผิว หนึ่งเป็นไก่ที่ผิวไม่หนานะครับผิวไม่หนาแต่เก่งนะครับแต่เก่ง ผิวไม่หนาสองเป็นไก่ที่ เขาเรียกว่าร่างกายมันขยายอยู่ตลอดเวลา นะครับผม ก็เลยต้องลงขมิ้นหมายความว่า พอเลี้ยงไปมันก็ อ้วนไปเรื่อยเนื้อก็ขยายไปเรื่อยอ้วนขึ้นเรื่อยนะฮะเลี้ยงไปมันก็ คือมันเป็นไก่ที่แบบ น้ำหนักไม่ค่อยนิ่งนะฮะแล้วก็มันเจริญเติบโตได้เรื่อยๆนะฮะ นะครับผมแล้วก็ หลายอย่างนะครับผมก็เลยลงขมิ้นไปนะครับเพื่อสร้างให้ผิวมันดีขึ้นสองเพื่อ ให้มันเขาเรียกว่าให้มัน จั่นเหรอเรียกว่าอะไรวะให้มัน รัดรูปนะฮะ คือมันจะรัดรูปมันจะนั่นและระหว่างลงขมิ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าลงได้3 วันเอาไปตีนะอันนี้ก็ไม่ใช่ถูกทางนะครับ ก็ ลงต้องลงในช่วงที่เลี้ยงแล้วสัก เลี้ยงไปแล้วประมาณสักเดือนกว่าๆนะฮะก็อาจจะ ไปชน3 ยกมาแล้วครั้งหนึ่งก็ได้หรือว่าไปชน2 ยกมาแล้วครั้งหนึ่งก็ได้ค่อยมาลง ก็ลงเต็มตัวเลยก็ได้ครับลงเต็มตัวในขนในอะไรลงเต็มตัวเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้สักประมาณ สักครึ่งวันนะฮะ ลงแล้วไปตากแดดตากแดดแห้งแล้วครึ่งวันแล้วก็เอาแล้วก็มาเช็ดนะฮะมาเช็ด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 น้ำเหลืองหมดราคาเนี่ยครับนะครับผม ก็ลงไปบางคนก็ยังไม่รู้ว่าลงเพื่ออะไร ลงทำไมลงตอนไหนนะครับผม และฮะ เท่าที่ ถ้าสำหรับผมนะผมลงให้มันผิวดีนะครับลงไล่ไรด้วยก็ใช่นะฮะลงเพื่อที่จะให้ร่างกายมันสมัดทะแมง นะครับผมหลังจากลงต้องสักประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับค่อยเอาไปตบไปตี ไปชนกับเขานะฮะมันถึงจะไม่งั้นมันจะตึงมันจะไม่คล่องตัวนะครับผมมันจะไม่ถนัด ตัวมันนะครับผม นะฮะต้องลงในช่วงประมาณนั้นเนาะนะครับผมลงขมิ้นนะครับผม นะก็จะเป็นการดีสำหรับผมนะผมลงประมาณนั้นนะฮะลงประมาณนั้นแต่ไม่จำเป็นผมไม่ลงนะฮะไม่จำเป็นผมไม่ลง ผมจะเช็ดแค่ลงแค่ขาลงแค่ขาลงแค่ใต้ปีกนิดนิดหน่อยหน่อยดุมปีกเช็ดเช็ดไปลงแค่ ตรงหน้าตรงคอแดงๆมันลงประมาณนี้พอแล้วครับลงแค่นี้พอแล้วก็กระเบื้องนิดๆบางๆนะครับผม โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ